เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2นะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 63 กันแล้วนะครับ ทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอิสาน เดี๋ยวผมจะทิ้ง TrueWallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้ยเจ็บนะ อะไรกันล่ะเนี่ย ก้นข้ากระแทกเลย เจ็บชะมัด หลับอยู่ดีๆ เจ้าทำบ้าอะไรของเจ้าเนี่ย หัวอี้ห่าว ไอ้เจ้าบ้า ใครอนุญาตให้เจ้าขึ้นมานอนบนเตียงข้ากันฮะ ใส่หัวเป็นเลยนะ หา อ๋อมั่วนิ่มละ นี่มันเตียงข้านะ อย่าทีบสิ มันเจ็บนะ เอ๋ ทำบ้าอะไรเนี่ย อยากตายมากหรือไง จะขึ้นมาบนเตียงข้าทำไมอีกเนี่ย แหม ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อย จะกรีดกราดไปทำไม ว่าไงนะ เจ้า สนุกมากนักใช่ไหม หืม วันนี้ข้าจัดการเจ้าแน่ จัดการจะทำยังไงล่ะจ๊ะ เจ้า ข้าไม่ใช่คนที่ควรจะกลัวหรอกนะ เจ้าตั้งหากล่ะ ที่ต้องระวังตัวให้ดีอะ บ้าเอ้ย <laughs> หยุดนะ เอ๊ะ หวางตง เสียงของเจ้ามันเหมือนกับผู้หญิงเลย ก็แกล้งข้าแรงขนาดนั้น เสียงข้ามันก็ต้องเพี้ยนอยู่แล้วสิฟ้า ตอนสู้เจ้าจะเอาวงแหวนปลอมมาทำไมตั้ง6วง คนอื่นก็รู้หมดสิ ว่าของปลอมนะ อะ แค่คิดดูดีๆก็รู้แล้วว่าหลอกลวงนะ นั่นสิ ตอนนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรเลยนะ แค่อยากจะชนะอย่างสง่างามเท่านั้นเอง สง่างามกับผีสิ ไปฟังแผน ต่อไปของอาจารย์หวังเอี้ยนเลยไป ก็ดีนะ เรานอนกันมานานแล้ว อันตรายจริงๆ <sighs> อ๋อ ไม่มีใครอยู่ในห้องของตัวเองเลย น่าจะอยู่ที่ห้องรับรองนะ เรามาแล้วครับ อาจารย์หวังเอี้ยน ข้อน่ะ มีซิก้าชูกำลัง หา เจ้าเนี่ยมันสุดยอดจริงๆไข่ทู่อ๋อไหนบอกว่าจะไม่ขำไงจะตายแล้ว อ๋อ ศิษย์พี่ใหญ่ครับนี่มันโอ้มาแล้วเหรออาจารย์กำลังจะบอกแผนต่อไปอยู่นะ อาจารย์เลยถามไข่ทู่ถึงสปิริตของเขา ก็ได้เห็นแล้วนะ ว่ามันแหวกแนวขนาดไหน จะมาสงสัยพลังข้าทำไมเนี่ย ให้ข้าเอาออกมาโชว์แล้วก็หัวเราะเยาะข้า <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันแหวกแนวเกินไปหน่อยนะ ข้ารู้ว่ามันประหลาดข้าเป็นสาย spirit food มันเรียกว่าซิก้าชูกำลังสามารถเพิ่มพลังจิตได้ 10% อ๋อ ว่าไงนะเพิ่มพลังจิต 10% งั้นหรอ นานเท่าไหร่แล้วสร้างได้เยอะแค่ไหน แล้วทักษะอื่นล่ะ ประมาณ 20 นาทีได้ครับ สร้างได้อย่างน้อยประมาณ 1,000 อัน เพิ่มพละกำลังและป้องกันและเพิ่มพลังวิญญาณ ว้าว ยอดไปเลยไข่ทู่ ขอดูทักษะอื่นๆของเจ้าหน่อยสิ อ๋อ ก็ได้คราวนี้อย่าหัวเราะกันนะครับได้ ไม่หัวเราะไม่หัวเราะ จงออกมาซิก้ายักษ์จงออกมาซิก้ายาวจงออกมาซิก้าเล็ก ว้าวพระเจ้าช่วย ใช้พลังวิญญาณนิดเดียวแต่บัฟโคตรสุดยอดสุดยอด ฮึฮึ ทำไมข้าต้องมีสปิริตพิลึกพิลึกแบบนี้ด้วยนะข้าอยากตาย เจ้าเป็น spirit master สาย spirit food ชั้นยอดเลยนะไข่ทู่สปิริตของเจ้ายอดมากเอ๊ะจริงเหรอครับ ใช่แล้วเป็นสปิริตที่มีประโยชน์มาก เราจะไม่หัวเราะเยาะเจ้าหรอกนะ ใช่ ไข่ทู่ เอาออกมาลองอีกหน่อยสิครับ จงออกมา <laughs> ข้าจะไม่เชื่อพวกเจ้าอีกแล้ว พลังของศิษย์พี่เฮออาจจะแปลกไปหน่อยแต่มีประโยชน์มากหวังตงเจ้าอยากลองหน่อยไหมไม่เอา ข้าไม่อยากลองข้ากลับห้องก่อนละ ไม่ต้องกลับหรอกไปห้องข้ากันดีกว่าอ๋อ เจ้าคิดจะทำบ้าอะไรของเจ้าเนี่ย ไม่อยากฝึกงั้นหรอ เป็นเหมือนที่ข้าคิดไว้ไม่มีผิด เจ้าน่ะเหรอหัวอี้ห่าว เจ้าจะต้องพ่ายแพ้ให้กับข้า จงจำชื่อข้าไว้ให้ดีข้าชื่อว่า เซี่ยวหงเฉิน น้อยเจ้า เฮ้อ คิดจะมายั่วโมโหข้าหรือไง น่ารำคาญ ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าก็ต้องถูกข้าบดขยี้อยู่ดี ไปกันเถอะ เจ้าจะห้ามข้าทำไม น่าจะสั่งสอนไอ้บ้านั่นสักหน่อย คนคนนั้นไม่ธรรมดาหรอกนะ อย่างน้อยที่สุดก็คงเป็นสปิริตคิงอะ ว่าไงนะ เขาเป็นแค่ตัวสำรองของทีมราชวงศ์แสงจันทร์ไม่ใช่หรือ แล้ว ถ้าตัวสำรองแข็งแกร่งขนาดนี้ก็แสดงว่า ราชวงศ์แสงจันทร์คงแกร่งกว่าที่เราคิดไว้แล้วล่ะ ดูเหมือนพวกนั้นจะเล็งแชมป์ของการแข่งขันในครั้งนี้ ในอีก5 ปี พวกเขาจะเป็นศัตรูที่แท้จริงของพวกเรา เราจะต้องฝึกฝนให้หนักมากกว่านี้ เช็ค เช็ค เช็คแข็งแกร่งที่สุด แมตช์แรกของวันนี้ โรงเรียนเช็คจะปะทะกับโรงเรียนอวินหลัว ทั้งสองทีม กรุณาส่งสมาชิกคนแรกขึ้นมาบนสนามด้วยครับ การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นแบบ1 ต่อ 1 ใครแพ้ออก ใครชนะจะได้สู้ต่อ เราต้องชนะทีมนั้น7 คนถึงจะชนะแมตช์นี้ อาจารย์ครับ ให้ข้าไปก่อนนะครับ ไม่ อวินหลัวเป็นโรงเรียนที่แพ้ทางสายป้องกัน ชูฉานเชอร์เจ้าไปคนแรก เอ๋ ทำทุกอย่างที่ทำได้ ยิ่งเราซ่อนฝีมือของทีมไว้ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี ไว้ใจข้าได้เลยครับ ข้าจะจัดการเจ้า7 คนนั่นเอง ดูการต่อสู้ของข้าให้ดีๆล่ะ เอ๋ ไม่ใช่คนที่มีวงแหวนแสนปีหรอกหรอครับ เช็ค ข้า มาอึ้งจุนออมมือให้ข้าด้วยนะ มาอึ้งจุน เจ้าจะบอกว่าเจ้าหล่อกว่าข้าหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เลวนี่ว่า ไอ้หนู เดี๋ยวข้าออมมือให้ ฮ่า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  อ๋อ ศิษย์พี่ฉานเชอร์ไปคนแรกแบบนี้ จะไม่เป็นอะไรแน่หรอครับ ฮ่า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 เขาเป็นคนตลกแล้วนะ แต่เดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้นะ การประลองเริ่มได้ อะเอ๋ วิ่งหนีหรอ ทีมเช็คกำลังวิ่งหนีอยู่ ศิษย์พี่สามทำอะไรนะ วิ่งหนีคู่ต่อสู้แบบนี้ล่ะ หรือว่าเขาคิดจะยอมแพ้ครับ เขากระโดดออกไปนอกสนามแล้ว ถ้าแตะพื้นจะแพ้นะครับศิษย์พี่สาม เอ๋ ฮะ เขาตกสนามไปแล้วนะครับคุณกรรมการแปลว่าผมชนะแล้วใช่ไหม เอ๋ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ย ข้าออกมือให้แล้วนะน้องชาย ขอบคุณครับจะ ยกแรกเช็คชนะครับ แบบนี้ไม่เป็นไรหรอครับ นี่ชนะแล้วหรออะไรฟะแบบนี้มันไม่เรียกว่าการประลองแล้ว ขอบคุณครับทุกคน เรียกว่า teleport นะทักษะที่ 4 ของหมอนั่นคือการสลับที่กับใครก็ได้ที่อยู่ในระยะ อ๋อแบบนี้นี่เอง ดูเขาโชว์ต่อไปเถอะ ตัวแทนคนที่สองของอวินหลัวขึ้นสนามแล้วครับ หน่อยไอหมอนี่มันดูถูกโรงเรียนเรา ว้าวสาวสวยคนนี้น่ารักสุดๆแถมหุ่นยังล่ำอีกต่างหาก เจ้า การประลองเริ่มได้ ข้าจะฆ่าเจ้า แรงอีกหน่อยสิเจสบายตัวจังเลยไอ้บ้าเอ้ยถ้าแมนจริงอย่าหลบสิ เจ้า ทำอะไรไม่ได้หรอกนะบ้าเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปศิษย์พี่สามจะตกเวทีเอานะครับ คู่ต่อสู้กำลังร้อนรนเกินไป หุ่นเจนเนี่ยแหลมมากนะแต่เสียดายที่โหดไปหน่อย ไอ้สารเลวเอ้ย ล่วงเวทีไปซะ อะไรกันข้ากำลังจะตกเวทีเจ้านั่นมันรอโอกาสนี้อยู่สินะใช้แรงของข้าจัดการข้าเอง อายได้เวลาลงไปแล้วนะแม่สาวน้อย โอ้ยเจ้า ถูกผลัก ร่วงสนามไปแล้วครับ ถ้าจะโมโห ก็โมโหที่หุ่นตัวเองมันลำเกินไปละกันนะ ฮ่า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 เช็คเป็นฝ่ายชนะ ไอ้บ้าเนี่ยเป็นสมาชิกของทีมเช็คจริงๆหรอเนี่ยเอาจริงเอาจังหน่อยสิเว้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ศิษย์พี่สาม กวนบาทาสุดๆตัวแทนคนที่สามของอวินหลัว ขึ้นมาบนเวที แล้วครับ กัปตันทีมกวนบาทาเขาไปทั่วแบบนี้ข้าทนดูไม่ไหวจริงๆหัวหน้าทีมอวินหลัวชื่อตูอี้ครับอะ ทีมเช็คชูชานเชอร์ ในฐานะหัวหน้าทีมทั้งคู่ ข้าอยากทราบความต่างของพวกเราครับ ถ้าจัดการข้าได้ท่านก็ชนะไปเลย ข้าหวังว่า ท่านจะใช้พลังที่แท้จริง สู้กับข้านะครับ จัดให้ ดูเหมือนชูฉานเชอร์จะเอาจริงแล้วนะ พวกเจ้า คอยดูให้ดีล่ะ พลังที่แท้จริงของหมอนั่น ตอนที่ 64 ทั้งสองฝั่งเตรียมพร้อม จับตาดูให้ดีล่ะ พวกเจ้าจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของฉานเชอร์ คงไม่เป็นเหมือนแมตช์เมื่อกี้หรอกนะ มีพลังแท้ๆแต่กลับไปทำอะไรบ้าๆแบบนั้นซะได้ อย่าจ้องกันแบบนั้นสิข้าเขินนะ การประลอง เริ่มได้ โปรดชี้แนะด้วย จงออกมา Spirit Weapon ดูให้ดีนะ อีห่าว นี่ล่ะ คือ Spirit Weapon ที่แกร่งที่สุด รุ่นพี่ฆ่ามันเลย ไม่ต้องถึงกับข้าหรอกครับ หุบปาก รับนี่ไปซะ เช็ค missile ลับกระหน่ำอ๋อ ใส่เต็มที่ตั้งแต่เริ่มเลยงั้นหรอ มันเยอะเกินไปแล้ว หลบไม่พ้นแน่ อ๋อ เอาจริงดิ จะรีบไปไหนเนี่ย ยิงจนพอใจแล้วหรือยังล่ะ ชูฉานเชอร์เลือกที่จะตั้งรับครับ เขายืนรับการโจมตีสบายๆ โดยไม่ขยับเลยสักนิดครับ เข้ามาเซ่เจ้าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ สำหรับข้าแค่นี้มันขี้ประติ๋ว อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย ขนาดนี้ ยังทำหน้าละลื่นอีกเหรอ ทำหน้าเหมือนตอนที่รับการโจมตีข้าเป๊ะเลย แค่ตั้งรับไว้เฉยๆงั้นหรอ ง่ายไปมั้ง คิดว่าข้า จะโจมตีหลังเจ้าไม่ได้หรือไง ฆ่ามันเลยศิษย์พี่ เจ๊ จะจัดการข้าด้วยท่าเดียวงั้นเหรอ โทษทีนะ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก ฮ่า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 ไอ้โง่ คิดว่าหลบพ้นแล้วหรือไง แกตายแน่ missile นั่นมันจะตามเจ้าไปด้วย ฉันละอยากจะฆ่าหมอนี่จริงๆ แย่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ศิษย์พี่สามจะถูกโจมตีจากทุกทิศทาง ดูสิว่าเจ้าจะป้องกันได้ยังไง เขาเข้าไปอยู่กลางดง missile แล้ว ศิษย์พี่สามระวัง ดูให้ดีนะ อีห่าว อ๋อ แยกร่างงั้นเหรอ ไม่ใช่ นั่นมันภาพติดตา เขาเพิ่มความเร็วได้ถึงขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ เขาใช้สเต็ปเท้าแบบไหนกันแน่นะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ศิษย์พี่สามกระจายเกาะไปรอบๆตัวเขา เขาสามารถป้องกันการโจมตีได้จากทุกทิศทาง เขาคำนวณการเคลื่อนไหวของ missile ในขณะที่สู้งั้นหรอ แถมยังเร็วมากเลยด้วย ในชั่วพริบตา เขาก็ไปอยู่ด้านหน้าศัตรูเร็วมาก มาปิดบัญชีกันเถอะ ปืนใหญ่สปิริตนะรุนแรงที่สุด แข็งแกร่ง พี่ชาย พูดแล้วอย่าคืนคำล่ะ ได้สิ ข้าแพ้อย่างราบคาบเลย โรงเรียนเราขอยอมแพ้ โรงเรียนเช็คชนะครับ เย้ เท่มากครับศิษย์พี่สามไม่นึกเลยว่าศิษย์พี่สามจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ กลับไปแล้วให้เขาสอนท่าป้องกันให้เรามั่งดีกว่า ข้าเท่สุดๆไปเลยใช่ไหม ชอบการต่อสู้ของข้าหรือเปล่าจ๊ะนานๆไม่ให้รางวัลข้าด้วยการจูบจุ๊บสักหน่อยหรอ อ๋อ ไปห่างๆข้าเลยนะ เช็ค คนเดียวเอาชนะทั้งทีมเลย คนพิลึกพิลึกนั่นมาจากเช็คงั้นหรอ แค่สี่วงแหวนเอง ก็ไม่เท่าไหร่นะ ใช่แล้วไม่ได้ดีมากกว่าโรงเรียนอื่นสักเท่าไหร่หรอก ห้องพักสุริยันจันทรา คนคนนี้ไม่ธรรมดา ตอนแรกข้าคิดว่าเขาคงไม่ใช่ตัวปัญหาเท่าไหร่ เพราะมีแค่สีวงแหวน ถูกต้องสมคำล่ำลือจริงๆเลย เช็คนะ ท่านพี่คิดอะไรอยู่หรอ ท่านคิดว่าเขาแข็งแกร่งป่ะ ข้าว่าก็ไม่เห็นจะแกร่งตรงไหนเลย งั้นหรอ กล้าพูดนะ ถ้าเจ้าขึ้นบนเวที จะสู้โรงเรียนอื่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขา ไม่ได้ชนะ7 ยกซะหน่อย แค่3 ยกเท่านั้นแหละ แต่เขาก็ชนะอยู่ดี โดยเฉพาะสเต็ปเท้านั้นทำให้ข้ารู้สึกกังวลอยู่เหมือนกัน สมกับเป็นเช็คจริงๆ ทำเอาข้าเสียความมั่นใจไปเลยฮะ ไม่เอานะ ท่านตกใจงั้นหรอ ลึกๆแล้ว ท่านก็คิดว่าไม่มีใครเก่งกว่าตัวเองหรอกใช่ไหมล่ะ ท่านพี่นะเก่งที่สุด ตัวสำรองทีมราชวงศ์สุริยันจันทรา เมืองหงเฉิน เจ้าพูดถูกแล้วล่ะ ข้าไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วนะ ฮิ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 เห็นไหมล่ะ แต่ชายคนนี้น่าสนใจจริงๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากตั้งรับ แต่กลับชนะได้ เขาจะต้องขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของสายป้องกันแน่ๆ เขาจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง แล้วก็เจ้าเด็กที่สร้างวงแหวนแสนปีปลอม6วงนั่นด้วย ข้าอยากจะสู้กับเขา อีห่าว ไปกันเถอะ คืนนี้เราจะไปเดินเล่น พักผ่อนกันหน่อยนะ อ๋อ พวกเจ้าทะเลาะกันงั้นหรอ ไม่มีอะไรครับ เราแค่เล่นกันเฉยๆนะครับ ฮ่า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 เราจะไปไหนกันหรอครับ อาจารย์หวาง อย่าคิดว่าชนะได้ครั้งเดียว แล้วจะหนีได้นะ เราจะไปดูการประมูลกันนะ ไม่ไปอ่ะ จะมีอะไรให้ซื้อล่ะ คงจะไปดู spirit weapon เอาไว้แข่งแน่เลยแบบนี้ ยังไงข้าก็จะไม่มีวันใช้ spirit weapon เป็นอันขาด ไม่ใช่เวลาจะมาเล่นตัวนะ ทำตัวเป็นเด็กๆไปได้ พอเลย ยังไงข้าก็ไม่ไป พวกเขาเนี่ยเด็กกันจริงๆ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ